เช้าวันอาทิตย์ก่อน6 โมงเช้า อยู่ที่ BTS พระโขนง รถ BTS มาแล้ว ต่อ MRT ไปสถานีสนามชัย
Attention please. วัดโพ and Royal Plaza For Flower Market, please use exit number 4. เส้นสีเหลืองขอให้บริการที่ประตูอัตโนมัติ หากผู้โดยสารท่านใดต้องการความช่วยเหลือกรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ห้องออกแบบโดยสารขอบคุณค่ะ Please.
ถึงท่าเรือราชินี ยังเช้าอยู่ขอถ่ายรูปแม่น้ำเจ้าพระยา หลายๆมุม มาถึง ท่าพระจันทร์ ทาน อเมริกาโน่ร้อนที่คาเฟ่อเมซอน และถ่ายวิวแม่น้ำเจ้าพระยาที่นี่ ลงเรือข้ามฟาก
9:22 นาทีวันอาทิตย์ที่
ร
15 มิถุนายน 2568 รอเรือไปท่าน้ำเมืองนนท์ที่จะไปลงที่ท่าเรือบางโพที่
อเรือด่วนเจ้าพระยาที่ท่าพรานนกประมาณ
รอที่ท่าเรือพรานนก
40 นาที
ได้ยินเสียง
ก็ทานกาแฟ และคุยกับ
โป๊ะ
ผู้
เสียดสีกัน
โดยสารคนอื่น
นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีแม่น้ำเจ้าพระยา ค่าโดยสาร 15 บาท
แม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้สวยมากแต่แดดแรง
ลดครึ่งราคาจากไป 8 บาทคนแก่ครับ 9:22 นาทีวันอาทิตย์ที่
15 มิถุนายน 2568 รอ
เรือไปท่าน้ำเมืองนนท์ที่จะไปลงที่ท่าเรือบางโพที่ รอที่ท่าเรือพรานนก ได้ยินเสียง โป๊ะเสียดสีกัน นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีแม่น้ำเจ้าพระยา ค่าโดยสาร 15 บาท ลดครึ่งราคาจากไป 8 บาทคนแก่ครับ
อยู่บนเรือแล้วเรือ แล่นไปทาง ท่าน้ำเมืองนนท์ แต่จะขึ้นที่ท่าเรือบางโพ
เรือด่วนเจ้าพระยา ไปท่าเรือบางโพจากท่าเรือพรานนก วันนี้วันอาทิตย์ที่ 5 มิย25
ขึ้นเลยสะพานพระราม 8 ไป สะพานซังฮี้ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่กำลังสร้างใกล้รัฐสภา รัฐสภา เกียรติกายมองจากแม่น้ำเจ้าพระยา จากทิศเหนือไปยังทิศใต้ ขึ้น ที่ท่าเรือบางโพเพื่อต่อ MRT